สวัสดีจ้า อยู่กับสมรชาแนลนะคะ วันนี้ยายก็อยู่ลานปู่ปาริจิตนาคราช สวัสดีค่ะ ส่งใจมาเยอะๆ เลยให้ป้านะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยเด้อจ้ะ ตะวันลับฟ้าแล้วนะ สวยมากนะ FC แสงสวยไหม สวยจริงๆ จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า สวยจริงๆ ค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ ตะวันจะลับฟ้าแล้วนะคะ ลับไปแล้วแต่มันมีแต่แสงนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณนงเยาว์สู้ๆ นะคะ
ยายหมอนอะไร ยายหมอนอะไรเนาะนั่น สวัสดีจ้า ยายสมร สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณบีนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณเอส ให้หัวใจมา ส่งใจมาเยอะๆ เลยนะคะ ส่งใจมาให้ป้าแตนเลยนะคะ วันนี้ชาวบ้านสรศรีก็มาให้กำลังใจป้าถึงโคกหนองนาเลยนะคะ บ้านสรศรี พรุ่งนี้ก็มีรำนะคะ พรุ่งนี้ก็มีรำ พรุ่งนี้ก็จะมีรำแล้วก็จะมีพระมานะคะ เสร็จก็ยายก็จะออกเดินทางเลยนะคะ ออกเดินทางกลับสุรินทร์นะคะ คืนนี้นอนคืนสุดท้ายแล้วจ้า พรุ่งนี้ก็เดินทางเลยจ้ะ เลยเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ เก็บบรรยากาศให้ดูก่อน ก่อนกลับบ้านนะคะ FC นะคะ ก่อนยายจะกลับบ้านนะคะ ภาพนี้สวยงามมาก เสียดายยายขึ้นไลฟ์ช้าไปนิดนึง ตอนแรกมันสวยกว่านี้นะคะ FC สวยมาก ตอนแรกยายมัวแต่ไป อะไรนะ จ่าเอ็มเพิ่นขอถ่ายรถ ขอรีวิวรถ ยายก็เลยไปนานนิดหนึ่ง มันก็เลยตะวันก็เลยหาย ไปให้จ่าเอ็มถ่ายคลิปอยู่ ก็เลยเสียดายมากเลย ตอนตะวันมันยังไม่ลงอ่ะ โอ้ย สวยมากๆ เลย ยายมาไม่ทัน เป็นกำลังใจให้ค่ะ ยายสมรค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยายวิ่งมาไม่ทัน FC ขอโทษขออภัยเด้อ มัวแต่ไปถ่ายคลิป เสือบอกว่า ยายสวยจนน่ะ ยายไปถ่ายแม่ ไปถ่ายแม่ ยายก็ไปเอาขากล้อง แต่ว่าไปแล้วไปนานไง ก็เลยบอกเสือว่าไปไอ้นี่อยู่ ไปให้จ่าเอ็มถ่ายคลิปอยู่ก็เลยนาน เขาก็เลยถามว่าเราได้ถ่ายจ่าเอ็มคืนไหม ไม่ได้ถ่ายเลย ไม่ได้จ่าเอ็มถ่ายให้หรือไม่ ยายลืมเอากล้องไปก็เลยว่าอย่างนี้ <laughs> เพราะว่ายายทิ้งไว้อยู่ร้านกาแฟนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศก็จะได้เห็นวันนี้นะ พรุ่งนี้ก็จะเห็นได้แค่ตอนเช้า เดี๋ยวยายก็กลับแล้วนะคะ เดินทางกลับแล้วนะคะ ก็จะบ่ได้เห็นบรรยากาศนี่อีกแล้วเด้อ ข่อยก็สิกลับบ้านเนาะ กลับสุรินทร์ข่อยก็จะไปแอบๆ พาหมู่เจ้ากินของกินข้าวอยู่เฮือนแน่อิหยังแน่นั่นแหละ คือเก่าเด้อพี่น้อง จะติดตามยายเหมือนเดิมนะ กวาดบ้านถูบ้านนี่แค่นั้นแหละ ก็เข้ามาดูยายเหมือนเดิมนะคะ มาให้กำลังใจยายสมรด้วยนะคะ FC ปู่ปาริจิตสวยงามมาก ยามเย็น เสียอย่างเดียวยายมาช้าไปนิดนึง คุณวันดีสวัสดีค่ะ ขอบคุณให้หัวใจมาเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนจ้า ตะวันหายไปแล้ว มันเลยบ่ อันนี้ก็เลยแสง ตอนแรกแสงสวยมาก ตอนตะวันยังอยู่น่ะ ก็เลยแม่ดา แม่ดา ตะวันสวย แม่ดาเขาน่าจะได้วิวสวยอยู่ เพราะว่าเขาถ่ายก่อน ยายมาทีหลัง ยายเพิ่งมาตอนมืดแล้ว ก็เลยว่าจะไลฟ์สัก 20 นาที ยายก็จะลงไลฟ์นะคะ FC มันร้อนมากนะตอนนี้ ร้อนแบบสุดๆ เลยนะคะ กะว่าจะสัก 20 นาทีก็ค่อยไปหาอาบน้ำนะคะ กินข้าวนะคะ FC นะ ป้าก็ถามว่ายายจะกลับวันไหน ยายก็บอกแล้วว่ายายจะกลับพรุ่งนี้ บอกว่าเดินทางพรุ่งนี้ตอนเสร็จงานก็กลับเลย เสือก็กลับด้วย ก็เลยบอก อ๋อ เสือกลับด้วยเหรอ เสือบอกว่าเสือจะไปพาแม่ไปหาหมอ ก็เลยบอกป้าว่าอย่างนั้นนะคะ เสือบอกว่าจะพาแม่ไปหาหมอ เสือก็เลยได้กลับพร้อมกันกับยายสมรนะ FC แล้วเขาก็จะอยู่หลายวันอยู่ ใครอยากได้น้อยหน่าก็สั่งเสือเด้อ เสือจะไปส่งน้อยหน่าด้วย จะไปขายน้อยหน่าด้วยนะคะ ผู้ใดอยากกินน้อยหน่าเสือพาไป อร่อยเด้อ วันนั้นแม่เคยให้ยายมาสามสี่ลูก โอ้ย กินติดใจเลย เนื้อเยอะ หวานฉ่ำ ใครอยากได้ก็โทรมาสั่งกับเสือพาไปนะคะ น้อยหน่า สวยงามจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณ FC ทุกคนนะ ยายก็จะไม่นานเท่าไหร่นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ วิวสวยค่ะ ยายก็อยากย่างไปให้เบิ่งอยู่เทิงๆ พุ้น แต่เอาวิวดีกว่า สวยดี ไม่ต้องเอายายหรอก ยายหน้าเหี่ยวๆ อย่าอยากเห็นเลย อุ้ย แสงสวยค่ะ แสงสวยมาก นี่นะคะ FC เดี๋ยวสิพาไปกินข้าวอาบน้ำนอน เมื่อคืนนอนดึกนิดนึง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีค่ะคุณเอก ขอบคุณค่ะนะคะ สองตัวหวยยายมันกับข้างหน้ามันก็ 374 46 มันออก 63 มันเอาข้างหน้ามาออก แต่เมื่อคืนมันออกฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืนใครได้มั่ง มันออกประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยเลยนะ ข้ามโขงไปแล้วนะคะ เมื่อคืนน่ะ ออกตรงๆ เลยนะ เมื่อคืนน่ะ <laughs> 46 ตรงๆ เลยเมื่อคืนนะคะ ใครได้มั่งเนาะ FC ดูเมื่อคืนได้เยอะไหม 46 ตรงๆ เลยจ้า ไม่ต้องกลับเลยนะคะ แล้วมันตรงกันกับของยายด้วยนะคะ FC ใครได้ก็ดีใจด้วยเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ คลิปยายถ่ายคลิปด้วยนะ FC ยายก็ถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะคะ ก็ยายก็จะถ่ายแต่องค์ปู่ให้ดูนะคะ FC จ๋า ก็เก็บบรรยากาศนะคะ รอบๆ แต่ถ้าเดินไปทางนู้นมันไม่ได้แสง ยายก็เลยไม่เดินนะคะ ให้ดูแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าตะวันมันลับไปแล้วนะคะ ก็มันก็มืด มันไม่มีไฟ มันยังไม่สว่าง เพราะว่ามันยังไม่มืดมาก ถ้ามืดมากไฟมันก็จะออกแสงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ รักทุกคนเด้อ FC จ๋า มาเป็นกำลังใจให้ป้านะคะ คิดถึง FC ทุกคนจ้า ไปอยู่บ้านก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปให้ยาย แล้วก็เวลายายไลฟ์ก็อย่าลืมเข้ามาดูเหมือนเดิมนะคะ ติดตามเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ยายไปอยู่บ้านก็เหลือสองคนสามคนเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ยายสมรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ เลยจ้า นี่นะคะ โอเคค่ะ